จากเดิม อันธรรมดาของสังขารร่างกายของมนุษย์มีการดับ
ครับครับลงไปกันเอาคนหนุ่มๆนะครับเนอะก้อย กับ อ่านะครับเนอะแล้วก้อยกำเนอะทั้งแม่ย่าแม่ยิงถึงว่าเป็นเต้าลูกเล่าเราหลานนะครับเนาะ อ่าก้อยเด้อ ครับขันไดมันสูงน้อยก้อยๆนะครับเดี๋ยวไปเจ็บไปยังมาแหมมันจะลำบาก นะครับอ่าใครจะไปจุงไปจุงทั้งลุ่มนะก็ได้นะครับเนาะคือพระคุณเจ้าเปิดนำมาให้ก่อนนะครับ นะครับก้อยกันนะครับ ครับก้อยๆครับก้อยๆเด้อใจเย็นๆนะฮะ ครับ ครับมัน มันจริงน้อยนะครับ ครับ จะได้ก็ตามนะครับเนาะไอ้บ่าวได้นอนปราสาทหลังงามไอ้สักคืนนะครับเนาะ ในวันโพก มันก็เป็นที่ตรงที่เต่ากันหมดนะครับ ก็มันเป็นไปตามนะครับ นะครับ อ่า จะได้ก็ตามนะครับในกับพิธีนะครับตางประสานประสานในวันนี้นะครับ ครับกับผมในนามเจ้าภาพนะครับก็ขอขอบคุณ ทั้งบรรดาพ่อแม่นะครับคนเฒ่าคนแก่
ครับก็ขอบคุณทางน้องนะครับกับทุกประกอบการสูญเสียที่มันน่าจะสูญเสียแต่นั่นก็คือมันถึงมรณกรรมครับ ทุกท่านต้องทำใจทำบุญนักๆคือกับลุงเดชนะครับดังทุกท่านได้ตั้งใจทำตั้งแต่ วันแรกที่ครับห้าวันพรุ่งนี้เนาะ ครับก็เป็นบุญเป็นกุศลนะครับเด้อนะครับทุกท่าน นะครับเอาจากเขาติ๊บน้ำติ๊บกลายเป็นเฮือสาวรอง จะดวงคนนี้นะครับจะสิ่งนะครับ เป็นที่รักและเคารพนะครับคือได้รับส่วนบุญส่วนกุศลเหล่านี้ตลอดไปถึงคือกลายเป็นข้าวติ๊บน้ำติ๊บกลายเป็นเฮือสาวแก้วสาวเงิน สาวทองน้ำจิตตะดวงยานของไป ขอประสบผูกพันเป็นลูกหลานเป็นญาติพี่น้องจะตอบแทนพระคุณท่านนานแสนนาน เราภัยพานไม่มาพรากเราจากกัน ด้วยรักและอะไรยิ่งจากทุกท่าน อนุโมทนา การต่างๆก็เรียบร้อยแล้ว
เริ่ม มือกองเนี่ย
ไม่ใจมันไม่ได้ เจ้า เจ้าเอาเอาเอา กลาง กลางเออนั่นเออนั่น
ผมอยู่ตัวนี้น่ะ ไม่
ใส่หมดอ่ะ ไม่ใช่นะค่ะ
ว่าดีดีสีเหลืองลุงกับปูเจ้าหนังอ่ะ ว่าดีดีสีเหลืองลุงกับปูเจ้าเลย ผมไม่น่าเป็นเป็นคนนั้น เขาแฝง หวังหนาคนนั้นผมไม่น่าเป็นผู้การ เรียกคือเรียกไปเลย
มันดิ่งแน่นพวกนั้น
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง คนหนานคนก่อนหลวงคนก่อน นี่แค่ตามแค่ประสาทอะไรอย่างเดียว
มีหนึ่งมีสอง
มีกระต้มมีกระต้ม
เออเอาใส่รหัสนี้
หนึ่งหนึ่ง
ลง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  จัดงานนะ จัดงานเนี่ย
ครับมันดีทุกท่านตั้งใจทำคืนนี้นะครับในเมื่อคืนแม่เมื่อวันนะครับวันนี้ก็เข้าสู่วันที่ห้าในวันของบุญของกุศลทำบุญวันฌาปนกิจนะครับ ก็ขอให้ดวงวิญญาณของลุงเดชกลับลงไปอยู่สู่สุคติเถิดสุขเถิด ที่เคารพทุกท่านครับพนมมือเลยก็ได้ครับวันนี้พ่อนันชานะครับตอนผมผู้เป็นพ่อนะครับได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย น้อมไปเชิญพนมมือนะครับขอบคุณครับ ผู้เป็นบิดาหรือพ่อนะครับ ครับช่วง
กาเลนะ
อิมินาสกาเลนะ
พุทธังปูชยามิ
พุทธังอภิปูชยามิ
อิมินาสกาเลนะ
อิมินาสกาเลนะ
ธัมมังปูชยามิ
ธัมมังอภิปูชยาปัญจศีลา
ยา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉา
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โสนันโตพ้นโตนาลาเทวะคานังมหาโกตาพันตานันติหิตังธรรมเทสนังราชกันตังลากา ดายาปมาเปงะโพธิอาสมาปานังปาลามีเล่มหลวงดวงประเสริฐอันนี้ปุกแก้ปุงใดได้สัก เกตัมโมจะอายังนิดาสิโตเปตานะโพชาจักตาอุราลาปะรัญจาปิโกนามโลปะเดนังโตเมหิปุญญังปะสุตังอนาปะกันเตภวตุสาปมัง ลาคันโตสาปะเทวตาสาปะพุทธานุภาเวนัสทธาโสเทภวันตุเตภวตุสาปะมังคลังลาคันโตสาปะเทวตาสาปะธรรมานุภาเวนัสทธาโสเทภวันตุเตภวตุสาปะมังคลังลาคันโตสาปะเทวตาสาปะสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภาวันตุเต
มิจันโตสเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนาลาโสยะถามณิโชติลาโสยะถาเอวังหนตุดีละอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันเลสลีสุขมังคละอันประเสริฐจำเริญยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายบัดนี้มามี สาราปนันทาผมสอนมาเป็นเจ้าก็ไม่ได้หลอกเออ พ่อหลวงนันทาสอนมาผมเอาได้ลูกเต้าหล่อหลานอยากพี่น้องเอาโคผู้คนก็ได้ตกแต่งพระนำนำมายังบุพาราชาดงดอกกระตอกดอกไม้และลำเจ้าเขาน้ำโภชนาอาหารวัตถุกายการปัจจัยกายการมุ่งโดยเฮียนมุ่งโดยบ้านวันโดยแข่งใจไม่สอยเสียข้าทั้งหลายหมดฝูงนี้ก็มาถวายพระพุทธเจ้าธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าเดชจักการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหายังดวงวิญญาณของเอาเดชอ่อนผมมาขอดวงวิญญาณของเอาเดชสมาโมทนามาฮับส่วนบุญส่วนกุศลอะไรมาฮับหินฮับบริโภคที่ข้าขาลักปฏิญาณนี่นั่นจุงจะมีจังเจ้าหลีหลอนบัดดวงวิญญาณของเอาเดชสอนผมที่ว่างจิตใจอารมณ์อะไรไปมาบัดจางไปหลง ก็ได้ห้องบางจากตุละอาบายห้อนบ่ได้อาบอยากบ่ได้กินอยู่ในสรณะที่หนึ่งที่ใดก็ดีขอขอพระนาบุญคุณตันทั้งหลายหมดผู้นี้ให้ได้ไปจุกไปจอดไปหอดไปถึงให้ได้พ้นได้ออกจากที่ยากให้ได้ไปผ่าออกจากที่ทุกข์เมื่อได้ถึงสุขที่ดีนั่นคือสภาวะกำลังประเสริฐนำมาเกิดเมื่อสวรรค์พระพุทธหันต่อหน้าทุกมโนสุขังพลังนานาวัตถุตานังโภคณะทิกหาละตานังธรรมเทศนาตานังนิพพานังปรมังสุขัง
เอออยู่กับแม่ทะอยู่กับตาผาอยู่กับป้าเขียวนี่ไม่ต้องไปนะนอน
กิโลไป เฮ้ยเฮ้ยสามกิโล
ขณะนี้นะครับท่านพระคุณเจ้าได้เดินทางมาถึงที่นี่แล้วนะครับสกรรมท่านก็จะได้สวดได้ถอนล่างไล่วิญญาณของอาว เด็กสอนผมออกจากบ้านจากจองไปสู่สุสานนะครับจากนั้นก็เรียน
น้อยน้อย
ปัจจโยสัมปโยตาปัจจโยวิปโยตาปัจจโยอธิปัจจโยนาทิปัจจโยวิกตาปัจจโยอวิกตาปัจจโย
เจ้าภาพก็ขอกราบขอบคุณครับที่ให้เกียรติมาร่วม ในวันฌาปนกิจของลุงเดชนะครับ สอนพรหมนะครับ ครับช่วงต่อไปนี้ครับกองบุญกองบุญส่งส่งท่านมีพระธรรมพุทธโภครับ ขอบคุณครับ ครับคณะกรรมการเป็นคนครับ ยกเต็มตรีเสริมใต้นะครับร้อยตำรวจเอกประสิทธิ์สุริยสืบครับ ร้อยตำรวจโทสมบูรณ์เพ็งชื่นครับ ขอบคุณแนะนำโดยท่านกำนันสมควรกริยาครับอดีตกำนันตำบลใต้ครับท่านรองจอมจิราทรงทรัพย์ รองนายกเทศมนตรีหุ่นใต้นะครับร้อยตำรวจเอกประสิทธิ์สุริยสืบร้อยตำรวจโทสมบูรณ์เพ็งชื่น นะครับประธานสสี่เก่าครับอดีตข้าราชการ กำนันหน้าตายผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ครับสถานีตำรวจภูธรเสริมงามนะครับ รับเกียรติจากผู้ใหญ่พิสันครับจันตาธิครับทุ่งช่างลำพูนครับชุดต่อไป ร้อยตำรวจโทร้อยตำรวจตรีสุมวลเพ็งชื่นครับ ครับเลขานุการครับท่านผู้ใหญ่เมธีพระธรรมแก้วครับเลขานุการจาก นายกรัฐมนตรีตำบล เสริมไส้ครับจากลำปางครับอาจารย์สังวานกริยาอาจารย์วัดเขื่อนซอน ท่านผู้ใหญ่เมธีประธรรมแก้วครับเลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลเสริมใต้ครับ ร้อยตำรวจตรีสุวรรณเพ็งชื่นขอบคุณครับ ชุดต่อไปครับรับเกียรติจากจ่าสิบตรีพงศการครับชุมพูลำพูนครับ สกฤต สกฤตการนะครับ จากลำพูนนะครับ ครับชุดต่อไปครับนำโดยประธานสภาของเทศบาลครับ ท่านสทบัญชาครับสทน้องเทพเสาเทพศรีลังกาครับ รับเกียรติจากอาจารย์นานคำจันปัญญาครับบ่งน้ำร้อนติกรบครับ ครับนำโดยที่ปรึกษาครับ ช่วยน้อยปุปนันครับสทมรัฐสารอินครับนานคำจันปัญญาบ่งน้ำร้อนซึมกลางครับ คุณหมอนิสราครับปัญญาเริงคุณหมอนุ่ยนะครับ รับเกียรติจากผู้ใหญ่ผู้ช่วยเทพเสาครับห้องเฮียครับผู้ใหญ่บุญธรรมชัย ย่าหัวฝ่ายครับนาไผ่ก็ช่วยดีทนย่าหัวฝ่ายครับสันธงครับ ของนายกเทศมนตรีตำบลถึงใต้กับรองสวัสดิ์แก้วลังกาครับ ครับรูปที่สามครับรับเกียรติจากร้อยตำรวจเอกประสิทธิ์สุริยสื่อครับ คุณมีสองเตี่ยแล้วอีกรอบหนึ่งครับ รูปที่สี่ครับก็รับเกียรติจากคุณณทีกาวิทุนะครับผู้ช่วยสสเดชทวีศรีวิชัยครับสสใหม่ล่าสุดของเขตสี่ครับ ครับเรียนเชิญครับรูปที่สี่ครับ ครับขอบคุณครับพันตำรวจโทสังเวียนวิชิตครับท่านสวัสดิ์แก้วลังกาครับร้อยตำรวจเอกประสิทธิ์เสือสืบคุณนทีกาวิทุครับผู้ช่วยสสเดชทวีศรีวิชัยครับสสราชสุดเขตสี่ลำปางครับ ครับส่งดวงวิญญาณของพระเดช สอนพรหมให้ทรงสู่สุคติเถิดสุประเสริฐสวงสวรรค์อันสดใส บุญกุศลสร้างไว้เป็นทางไปกราบอาราธนานิมนต์ครับ ครับนาไผ่ครับท่านสวัสดิ์แก้วลังกาครับนาไผ่ครับ ที่ปรึกษาของนายกเทศมนตรีตำบลชาติและทีมงานที่วัดปราสาทศิลป์หรือปราสาททองครับชุดแรกเป็นค่าบำรุงวัดหลวงนางอย เรียนเชิญลูกสาว ไปพุ่นในที่ท่านเป็นพระเจ้าวางตรงนั้นเลยครับ ครับทำบุญทุกปอเลยก็ได้เลยครับ ครับทีมงานที่วัดปราสาททองนะครับ มอบให้กับเยาวชนวัดหลวงนางอยเรียนเชิญท่านร้อยตำรวจโทสมบูรณ์เพ็ญชื่นครับรับด้านหน้าครับ ครับท่านเป็นกรรมการวัดอยู่นะครับเด้อสาธุครับ ครับช่วงต่อไปนี้ของทีมงานที่วัดปราสาททองและเจ้าภาพนะครับมอบให้แม่บ้าน นะครับทั้งชุดใหญ่ชุดเล็กนะครับเรียนเชิญแม่ฟอง ต้านางอยครับแม่จันฟองครับมารับครับ ได้รับเกียรติจากท่านกำนันสะอาดแก้วรังกาครับกำนันตำบลเขื่อนใต้นะครับที่เคารพนะครับ องค์พินาใจประธานพระผู้เชิญพระลูกด้านหน้านะครับท่านพระเดชคุณเจ้าท่านเนวิราชธรรมโคตโปครับเจ้าวาดวัดหลวงนางอยประธานของฝ่ายสงฆ์ กราบขอบคุณครับ ครับ ขาดตกบกพร่องสิ่งใดสาธุนะครับขออภัยสิบนิ้วนะครับเด้อ สิ่งใดที่ได้บุญได้กุศลครับบุญเป็นที่พึ่งถึงคนและเทวดาบุญเป็นที่พึ่งถึงชาติหน้าบุญนำพาไปสู่ทุกสถาน บุญเป็นหนึ่งมรรคผลนิพพานทุกท่านอธิษฐานสิ่งใดทุกท่านใดสิ่งนั้นเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพสมบูรณ์ทุกท่าน นะครับเดินทางกลับบ้านด้วยสวัสดิภาพ ครับโชคดีมีความสุขตึงวันที่วันลำพูน ลำปางเราทุกที่ก็แล้วกันก็ได้นะครับหลายท่านต่อหลายท่านนะครับมาเด้อด้านหน้าครับเด้อนิมนต์เป็นเจ้าบางสักกลุ่มเลยนะครับ ครับขอบคุณทุกท่านครับโดยเฉพาะคณะกรรมการเรานะครับทางอาชีพก็นำโดยท่านผู้ใหญ่บ้านโชคชัย ครับเรียบร้อยนะครับเดินหน้าลูกเลิกกันด้วยครับตอนนี้เดี๋ยวลุกไปไปเนาะเราตอนนี้รวยก็เต็มที่ตรงนั้นเนาะนะครับ ครับก็ขออนุโมทนาบุญขอบคุณทุกท่านนะครับด้วยที่สิ่งหนึ่งสิ่งใดให้สมมุ่งมั่นปรารถนา มีอายุวันนะสุขภาละภาษาสมบัติยิ่งขึ้นไปรับของให้ได้เงินหมื่นตื่นทองให้ได้เงินแสนมาได้แก่นแก่นรวยๆแล้ววันนี้เนาะ ขอทุกท่านมีความสุขนะครับเด้อนะครับ นะครับส่งดวงวิญญาณของพ่อหลวงเดชวันนี้จงไปดีเถิดจงไปเกิดในสวรรค์ขั้นสุขา จงหมดห่วงทั้งหลายในโลกากับลูกหลานตามเต้าอยากเป็นน้องทำอย่างยิ่งใหญ่เสวยสุขเป็น ทั้งเมื่อพ่อ เดช ไม่มีบ่นหรือด่าว่าใครๆมีน้ำใจให้ทุกคนล้นไมตรี เป็นที่รักของใครๆในวังหงส์ อาภรณ์ที่อารีน้องต้องทั่วไปเลยครับสามร้อยครับเป็นเทพุทธเทวดาบนฟ้านะครับตื้อนะครับเกิดชาติหน้าชาติใดปากันแดงนะครับ ขอขอจงสู่สุคติเถิดนะครับ พระเดชสอนพรหม กรรมดีก่อกุศลสร้างไม่ห่างหายโรยนะครับโรยนะครับดอกจันนี่ก็เด้อ พอโรยดอกจันเสร็จท่านก้าวลงมาครับนะครับเราความรู้สึกของท่านเนี่ยรู้นะครับว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับก็เกิดแก่เจ็บตายเป็นไปตามมรณกรรมครับนามะรูปังทุกขังอนัตตาครับนามและรูปทั้งหลายคนเราบ่เที่ยง ย่อมมีเสื่อมสลายไปตาม กฎแห่งกรรม นะครับต่อไปนะครับเด้อ นะครับกรรมดีก่อกุศลสร้างไม่ห่างหาย โปรดช่วยโดนคุณพ่อเด็ก สอนพรหมประวัติศาสตร์ มองติงมองแห่ว่าตั้งแห่เจ้าบ่าวเจ้าสาวลืมมาได้ครับ นะครับไปดีนะไปสักครับ จากนาจากสุขทั้งคู่นะครับเด้อ ครับขอบคุณพระอาจารย์กันด้วยนะครับ จำใจจาก ชาติแดนเย้า จากลูกเต้าหลวงพงศ์วงศา เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมา ขออำลาขึ้นสวรรค์วันนี้มา เหลือเวลาน้อยนิดที่โดย สวัสดิภาพครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับขอบคุณ